ผลิตภัณฑ์ SOL แบ่งเป็น 4 กลุ่มหลักๆ ด้วยกันก็คือ Soul Cosmetic Soul Function Soul Health แล้วก็ Soul Lifestyle เราจะมาพูดถึง Soul Cosmetic กันก่อนนะคะ Soul Cosmetic เริ่มต้นด้วย Hydro Solution Hydro Solution ก็ประกอบด้วย อัญมณี ทองคำ และก็แร่เงิน คุณลักษณะต่างๆ ที่อยู่ใน Hydro ทำให้เห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป วิธีการใช้ Hydro นะคะ ก็คือเราให้ใช้ทุก 4 ถึง 6 ชั่วโมง แต่ถ้าต้องการจะขยับโครงสร้างให้เห็นรูปแบบของความเปลี่ยนแปลงกับร่างกายกับผิวพรรณของเรา ก็ให้ใช้ทุก 2 ชั่วโมง ทุก 2 ชั่วโมงนี้ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ฉีดไฮโดรเข้าไปบนผิวพรรณของเราแล้วเนี่ย ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวที่ดูเห็นความชุ่มชื้นมากขึ้น เห็นรูขุมขนที่กระชับมากขึ้น หลังจากที่ใช้ไฮโดรไปสักพัก ความเปลี่ยนแปลงของผิวเราจะเห็นถึงความนุ่มเด้ง คือเอลาสตินกับคอลลาเจนที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเอง และลักษณะของรูปลักษณะผิวหน้าหรือโครงสร้างหน้า ปกติเราตื่นเช้ามา บางคนก็จะหน้าบวม บางคนก็จะหน้าแห้ง ผิวเป็นกระดำกระด่าง สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอ ฉะนั้นถ้าเราได้ฉีดไฮโดรเราก็จะขยับโครงสร้างของเซลล์ เซลล์โดยเฉพาะเซลล์ที่มีสุขภาพแข็งแรง เซลล์จะเป็นตัวเซลล์ตัวเดี่ยวๆ ที่มีโครงสร้างผอมกำลังดี แต่ถ้าเซลล์เราไม่มีพลังงาน เช่นเรานอนน้อยเกินไป เราเครียดเกินไป เซลล์ก็จะไม่มีพลังงาน คายของเสียไม่ได้ก็จะเริ่มบวมขึ้น มีน้ำมากขึ้น มีของเสียมากขึ้น ก็จะทำให้เห็นว่าหน้าเราเนี่ยก็จะบวมไม่เท่ากัน สีผิวกระดำกระด่าง แต่ถ้าเรามีโครงสร้างของเซลล์ที่แข็งแรง เซลล์ก็จะคายน้ำ คายของเสีย ก็จะแน่น ก็จะเห็นว่าเราใช้แล้วผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งและลดบวมได้ สุขภาพก็จะแข็งแรง Milky Cleanser เป็นครีมทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก เนื่องจากเราใช้นวัตกรรมนาโน และบวกกับน้ำพลังงาน เป็นส่วนผสมหลักที่อยู่ในมิลกี้ เนื่องจากผิวพรรณของเราถ้าไม่มีพลังงาน เราก็จะไม่สามารถผลัดเซลล์ผิวได้ ก็จะเห็นถึงความหยาบกระด้างของผิวที่เป็นเหมือนผิวช้างที่ศัพท์ทางแพทย์เขาใช้กันนะคะ ถ้าเราใช้มิลกี้ในการช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กับเรา จากที่เราไม่สามารถผลัดได้เอง เราแค่เพียงใช้มิลกี้ทาไปเบาๆบนผิวของเรา ฉีดไฮโดรก่อนแล้วถูนวด แล้วเช็ดออก เราก็จะเป็นการช่วยผลัดเซลล์ผิวให้กับร่างกายของเราทำให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณของเรา เหมือนเป็นผิวเด็กผิวใหม่ๆ ตลอดเวลานะคะ หลังจากได้สัมผัสมิลกี้ลงบนผิวของเราแล้ว เช็ดออก จะเห็นว่าทิ้งความนุ่มชุ่มชื้นให้กับผิวไว้ เนื่องจากมิลกี้ของเรามีคอลลาเจนอะมิโน ซึ่งเป็นคอลลาเจนที่พร้อมใช้ให้ความชุ่มชื้นและนุ่มนวลแก่ผิวค่ะ เจลคลีนเซลผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าในรูปแบบของเจล เนื่องจากสารธรรมชาติในชั้นบรรยากาศเนี่ยมีไนโตรเจน ออกซิเจน ไฮโดรเจนมากมาย เขาก็จะชนตัวกัน แล้วทำให้เกิดฟิล์มบางๆ แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ในรูปแบบของเจลเนี่ย ถ้าเราไปใช้สบู่ฟองธรรมดา สบู่ก้อนหรือโฟม ก็จะทำให้เกิดฟิล์มชนิดนี้หนามากขึ้น จะเห็นว่าหน้าเราจะตึงผิดปกติ เนื่องจากฟิล์มนั้นนะคะ เป็นฟิล์มที่หนาทำให้ผิวเราตึง คือแรงดึงผิวนั่นเองค่ะ ฉะนั้นเราจึงแนะนำให้ใช้เจลคลีนเซลเนื่องจากจะทำให้เกิดฟิล์มชนิดนี้บางที่สุด แต่ก็ยอมรับนะคะว่ายังเกิดแต่บางที่สุดค่ะ Cell Freshener เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าขั้นตอนสุดท้าย เนื่องจาก Cell Freshener เราดีไซน์มาให้มีกลิ่นของ Cell Freshener เป็นการเสริมสร้างพลังงานอีกทางหนึ่ง คือการเปิดจักระ พร้อมที่จะเข้าสู่การบำรุงขั้นตอนแรก เนื่องจากเราต้องเช็ดฟิล์มที่ว่าที่คงค้างอยู่บนผิวออกไปซะก่อน ด้วยน้ำพลังงานที่เป็น base ของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ค่ะ เราผสมคอลลาเจนอะมิโนและ SI เป็นการดีท็อกซ์หน้าขั้นตอนสุดท้าย เพื่อการทำความสะอาดอย่างล้ำลึก แก้ไขปัญหาเรื่องสิวเสี้ยน รูขุมขนกว้าง ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ ฟาเซรั่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิวในโซคอสเมติก มีสารอาหารที่ครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสเต็มเซลล์ตัวใหม่ล่าสุด คือสเต็มเซลล์อาร์แกน ซึ่งสามารถขยับโครงสร้างของผิวได้ดี เนื่องจากสามารถเข้าสู่ผิวพรรณชั้นลึกของเราได้เป็นครั้งแรก มาจากฝรั่งเศส เนื่องจากต้นอาร์แกนเป็นต้นไม้ที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่สมัยไดโนเสาร์ยังสามารถมีอายุได้จนถึงทุกวันนี้ยังไม่สูญพันธุ์ไปเลยนะคะ ตอนนี้หาได้อยู่ในแค่แถบโมร็อกโกตอนใต้นะคะ เนื่องจากต้นอาร์แกนเนี่ยตัวเซลล์ของเขาเองเนี่ยสามารถขยับโครงสร้างจากเซลล์ชั้นใน คือแหล่งที่อยู่ของสเต็มเซลล์คือรูขุมขนนั่นเอง สเต็มเซลล์อาร์แกนขยับโครงสร้างของสเต็มเซลล์ของผิวพรรณของเราได้ สามารถแปลงตัวเองไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ เช่น เซลล์ริ้วรอย เซลล์รักษาแผล เซลล์สีผิว เซลล์รูขุมขน และอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของผิวพรรณของเราได้ค่ะ ลักษณะของสเต็มเซลล์อาร์แกนที่อยู่ในฟาเซรั่มสามารถซึมลงสู่ใต้ผิวหนังทำให้เพิ่มจำนวนเซลล์ได้มากกว่า 50 เท่า การที่เพิ่มจำนวนเซลล์ทำให้เราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงของผิว คือการเกิดผิวใหม่ขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ก็จะเห็นว่าความกระจ่างใสในตัวของเซลล์เอง จะมีความกระจ่างมากกว่าเซลล์ปกติที่ยังไม่ได้สัมผัสตัวสเต็มเซลล์อาร์แกนนี้ Active ต่อมาในฟาเซรั่มก็คือดอกแอกเมล่าเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่คล้ายๆโครงสร้างของโบท็อกซ์โบท็อกซ์ที่เข้ามาอยู่ในนวัตกรรมเกี่ยวกับผิวพรรณเนี่ยก็เพื่อลดความตึงเครียดของผิว เนื่องจากเกิดจากความเครียดข้างในของชีวิตของคนเราเนี่ยแหละค่ะ ก็เกิดผลส่งบอกออกมาถึงผิวพรรณของเราเป็นริ้วรอยฝังลึก เมื่อริ้วรอยฝังลึกแล้วไม่สามารถคลายตัวได้ จึงมีนวัตกรรมโบท็อกซ์นี้เข้ามา แต่กับ SOL เราจะใช้เพียงแค่ธรรมชาติในการทำให้ผิวพรรณเราหายในเรื่องของริ้วรอย ริ้วรอยล็อกตัวจะเป็นริ้วรอยล่องลึก ตามร่องแก้ม ริ้วรอยตีนกา ริ้วรอยบนหน้าผาก สสารในดอกอเมล่าจะสามารถขจัดริ้วรอยความหยาบกระด้างของผิวภายใน 21 วันก็เห็นผลได้ดีค่ะ ต่อมา active ต่อมาที่อยู่ในฟาเซรั่มก็คือเรื่องของเปปไทด์ ส่วนใหญ่ที่ใช้เปปไทด์เข้าสู่ผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงผิว เปปไทด์ก็คือสารอาหารตัวหนึ่งที่เข้าสู่ร่างกายของเราทำให้โครงสร้างของเซลล์มีพลังงานทำหน้าที่ได้ดีขึ้น แต่วันนี้เราใช้เปปไทด์แบบกลม มีเปปไทด์ถึง 5 ตัวรวมตัวกันอยู่ในทรงกลมนี้ สามารถซึมผ่านรูขุมขนได้อย่างง่ายดาย และสามารถเข้าสู่เซลล์ผิวชั้นบนทำให้เซลล์ผิวชั้นบนนั้นอิ่ม เห็นถึงความชุ่มชื้นที่คงค้างไว้กับผิวของเราค่ะ Active สุดท้ายในฟาเซรั่มที่จะพูดถึงคือ SI ซึ่งมีลักษณะดวงกลมๆ มีรูพุนมาก SI จะสะสมสารอาหารต่างๆ แล้วค่อยๆดำดิ่งลงสู่ผิวของเรา แล้วก็ปล่อยสารอาหารจนหมดกระเป๋าแล้ว ก็จะดูดซึมสารของเสียต่างๆ ที่ตกค้างอยู่ในผิวชั้นในของเรา แล้วก็ลอยตัวกลับขึ้นมาสู่ผิวชั้นนอก ระหว่างนั้นเราจะเห็นความกระจ่างใสของผิวบนผิวชั้นนอกของเรา ว่ามีความเปล่งปลั่ง เพราะได้ทิ้งของเสียออกไปอย่างสมบูรณ์แล้วค่ะ Face White ผลิตภัณฑ์ทำให้หน้าขาวกระจ่างใส เนื่องจากปัญหาของสีผิวเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุมากมาย เช่นเรื่องของแสงแดด เรื่องของฮอร์โมน เรื่องของริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้นจากวัย เราจึงต้องหาวิธีการจัดการกับปัญหาสีผิวของเรานี้ ได้โดยวิธีการของ Soul Cosmetic ของเราก็คือ เราจะใช้วิธีการพัฒนาในโครงสร้างของเซลล์ อย่างเช่น กระบองเพชรสายพันธุ์จากเม็กซิโก หรือ Aqua Cacteen ที่สามารถขยับโครงสร้างทำให้เซลล์มีความชุ่มชื้น มีความขาวกระจ่างใส ถ้าเราไม่มีความชุ่มชื้นอย่างเพียงพอก็จะเห็นว่าผิวเราเนี่ยหยาบกระด้าง และทำให้เห็นสีผิวที่กระดำกระด่างแตกต่างกัน และนอกเหนือจากนั้นส่วนใหญ่วิธีการในการทำให้ผิวเราเนี่ยขาวเปล่งปลั่งเนี่ยเขาจะใช้วิธีการขัดลอกฟอกถูออกด้วยสารเคมีต่างๆ แต่ทางโซของเราไม่ได้ทำเช่นนั้นนะคะ เราใช้ในการบำรุงซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยวิตามินต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะวิธีการป้องกัน วิธีการป้องกันใน Face White ของเรา เนื่องจากเรารู้ว่าไขมันบนใบหน้าของเราเมื่อโดนออกซิเจนแล้วจะเกิดการออกซิไดซ์ทำให้เกิดสีดำคล้ำที่แตกต่างออกไป จากตรงนี้เองด้วย Garden Cress Sprout ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ Face White จะเป็นการลดการเกิดอนุมูลอิสระของไขมันบนใบหน้าทำให้ไม่เกิดสีดำคล้ำบนผิวหน้าของเราอีกต่อไปค่ะ อีกหนึ่ง Active คือ Nano White Nano White นี้มีสารอาหารต่างๆ มากมาย เช่นอะบูติน กลูตาไทโอน วิตามินซี วิตามิน A หลายๆ วิตามินมากมาย มีไว้เพื่อต้านอนุมูลอิสระ ไม่ให้เมลานินใต้สีผิวของเราเกิดขึ้นนั่นเอง ผลลัพธ์ก็คือจะทำให้เราเห็นถึงความขาวอย่างต่อเนื่องค่ะ Space Cell Effect เป็นรูปแบบของการบำรุงผิว โดยเน้นในเรื่องของริ้วรอยนะคะ เนื่องจากริ้วรอยของเราเนี่ยอยู่ในโครงสร้างของชั้นผิวที่เรียกว่าผิวชั้นบน เราจึงใช้ Stem Cell Apple ในการช่วยปรับโครงสร้างผิว โดย Stem Cell Apple นี้จะช่วยในการพัฒนาให้เรามีเซลล์ผิวเด็กตลอดเวลาค่ะ เพราะว่า Stem Cell Apple เนี่ยจะขยับให้เราสามารถสร้างเซลล์ที่ชื่อว่า keratinocyte เพื่อให้เกิดไฟโบรบลาสต์ที่มาก keratinocyte ก็คือพื้นฐานของเซลล์ผิวชั้นนอกที่ทำให้สร้างอิลาสตินกับคอลลาเจนนั่นเอง ถ้าเรามีจำนวนเซลล์ที่เยอะมากขึ้น จะทำให้เห็นว่าเราสามารถผลิตคอลลาเจนกับอิลาสตินได้มากขึ้น จะทำให้รู้ว่าผลลัพธ์ของเขาที่แตกต่างก็คือ ผิวจะเป็นผิวเด็กตลอดเวลาริ้วรอยลดน้อยลง ความชุ่มชื้นจะดีมากขึ้นค่ะ และยังมี Horsetail Extract เพื่อช่วยในการหมุนเวียนเลือดให้ดีขึ้น และยังขจัดแบคทีเรียที่ตกค้างอยู่บนผิว ขจัดความสกปรกบนผิวหน้าออกไปได้ ต่อมา Rosemary Extract มีไว้เพื่อขยับโครงสร้างของผิว เมื่อผิวเกิดแผลหรือผิวเกิดริ้วรอย Rosemary จะช่วยเข้ามาสมานแผลทำให้ริ้วรอยของเราดีขึ้นค่ะ Eye Cell ผลิตภัณฑ์บำรุงรอบดวงตา เนื่องจากปัญหาของรอบดวงตาของเรามีหนักๆด้วยกันก็แค่ 3 เรื่องนะคะ เรื่องของริ้วรอยตีนกา ถุงใต้ตา และรอยคล้ำใต้ดวงตา เนื่องจากเส้นเลือดฝอยรอบดวงตาของเราไม่แข็งแรงนั่นเอง โดนนิดเดียวก็รั่ว ซึม จนเป็นถุงรอยคล้ำ จนเกิดริ้วรอย เนื่องจากเราทราบดีถึงปัญหานี้ เราจึงใช้ Active ที่ชื่อว่า Fraxinus Excelsior เพื่อขยับโครงสร้างของเส้นเลือดฝอยรอบดวงตาให้แข็งแรงขึ้น และหมุนเวียนไหลย้อนกลับได้ดีขึ้นทำให้เส้นเลือดฝอยรอบดวงตาของเราแข็งแรงขึ้น จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของรูปลักษณ์ของตาของเราอย่างดีขึ้นค่ะ Soul Block เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีทองคำเยอะที่สุดใน Soul Cosmetic เนื่องจากเราใช้ Soul Block เป็นตัวป้องกันผิวพรรณของเราจากแสง UV ทั้ง UVA และ UVB เนื่องจากทองคำจะช่วยป้องกันมลภาวะ และรังสี UV ได้ดีที่สุดค่ะ ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ในท้องตลาดจะใช้สารเคมีเพื่อคงค่าของ SPF ไว้ แต่เราใช้ทองคำทำให้คุณค่าของ SPF ของเรา คงคุณค่าได้ยาวนานถึง 12 ชั่วโมงค่ะ และยังป้องกัน UVA และ UVB ทั้งผิวชั้นนอกและผิวชั้นในทำให้โครงสร้างของผิวเราไม่ถูกทำลายได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ Soul Cosmetic การดูแลผิวหน้าอย่างล้ำลึก และ Soul ยังมีผลิตภัณฑ์ต่างๆ อีกมากมาย ที่เหมาะกับคนรักสุขภาพเช่นคุณค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์กลุ่ม Soul Function เน้นการบำรุงร่างกาย ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูให้ร่างกายกลับมาทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพทำให้คุณรู้สึกมีกำลังกระปรี้กระเปร่า พร้อมที่จะดำเนินกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ เซลฟิกชันมาจากสารสกัดกระบองเพชรเกาหลีที่ชื่อชอนยอนโช เขาเรียกกันว่ากระบองเพชรพันปีนะคะ เนื่องจากสารอาหารมากมายที่อยู่ในกระบองเพชรนี้ สั่งสมบ่มตัวอยู่ถึง 4 ปีด้วยกัน กว่าที่จะเก็บเกี่ยวมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงสุขภาพได้ เราต้องนำกระบองเพชรชอนยอนโชนี้มาผ่านกระบวนการนาโนชีวภาพ คือการหมักจนเป็น vinegar นั่นเองทำให้สารอาหารที่มีโมเลกุลที่ใหญ่เล็กลงได้ สามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เนื่องจากค่าของสารอาหารที่อยู่ในชอนยอนโชในเซลฟิกชันมีอย่างมากมาย จนชนะรางวัล Nobel Prize ในปี 1990 ค่าของสารอาหารนั้นๆ เช่น วิตามินซี ที่มากกว่าอยู่ในตระกูลเบอร์รี่ถึง 250 เท่า ไฟเบอร์มากกว่าในตระกูลข้าวเปลือกต่างๆ ถึง 50 เท่า แคลเซียมที่ได้จากหนามของกระบองเพชร เทียบค่ากับปลาตัวเล็กตัวน้อย มากกว่าเขาถึง 5,000 เท่าค่ะ ฟีโนลกับฟลาโวนอยด์หาได้น้อยในผลิตภัณฑ์อาหารทั่วไป มีไว้สำหรับลดการเหนี่ยวรั้งไขมันในหลอดเลือดทำให้เกิดการยึดเหนี่ยวของคอเลสเตอรอลได้น้อยลงค่ะ เซลฟิกชันอยู่ในรูปฟอร์มของเอนไซม์ เอนไซม์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับร่างกายของเรา เอนไซม์จะมีมากตั้งแต่เราเกิด แต่มีน้อยที่สุดในวันที่เราตาย แต่เราต้องการเอนไซม์อยู่ตลอดเวลา เอนไซม์มีอยู่ในที่ต่างๆของร่างกาย เช่นในปาก มีไว้ย่อยแป้ง ในกระเพาะมีไว้ย่อยโปรตีน และเราต้องการการย่อยอาหารตลอดเวลา แต่ด้วยวิถีชีวิตของมนุษย์เรา ไม่เสริมสร้างในการสร้างเอนไซม์ของเราเลย เพราะว่าเอนไซม์เนี้ยจะทำงานได้ดีก็ตอนที่เราอุณหภูมิ 37 แต่ส่วนใหญ่เมื่อเราไม่มีพลังงานอุณหภูมิเราก็ไม่ต่ำเกินไป ก็จะสูงเกินไป และเอนไซม์ก็จะมีในอาหารหลาย ๆ ประเภทที่เราใช้อย่างผิดประเภท ยกตัวอย่างเช่น อยู่ในอาหารที่ดิบ ๆ ทั้งหลาย เช่นมันฝรั่ง เนื้อสัตว์ หรือบรอกโคลีเราก็มาผ่านกระบวนการเอามันฝรั่งไปทอด ไปต้ม บรอกโคลีก็เอาไปผัด เนื้อสัตว์เราก็เอาไปผัด ไปแกง ไปทอดทำให้ร่างกายเราไม่สามารถสร้างเอนไซม์ได้ต่อเนื่อง เราก็ไม่มีตัวย่อยอาหารให้กับร่างกาย เราก็ถูกบั่นทอนชีวิตไปทุกๆวันทุกๆวันจนเข้าสู่ภาวะของการเกิดโรคนั่นเองค่ะ ทราบไหมคะว่าร่างกายของคนเราต้องการไม่ต่ำกว่า 3 ขาในการขับเคลื่อนชีวิตให้มีสุขภาพที่ดี ขาที่ 1 ก็คือสารอาหาร 2 ก็คือโคเอนไซม์ 3 ก็คือ cofactor โคเอนไซม์ก็คือวิตามิน cofactor ก็คือเกลือแร่ สามขานี้ต้องประมวลรวมตัวกันเข้า แล้วก็มาผ่านเจอน้ำในร่างกายที่เหมือนกับเลือดนี่แหละค่ะ น้ำนั้นๆน่ะจะต้องมีพลังงาน และถ้าร่างกายเราขาดพลังงาน น้ำนั้นๆก็ไม่สามารถแตกตัวได้ น้ำนั้นๆที่อยู่ในรูปฟอร์มของเคมีเรียกว่า H2O ถ้าไม่มีพลังงานแล้ว H จะไม่สามารถแตกตัวเป็น 2 ตัวได้ แต่ถ้าได้รับพลังงานที่สมบูรณ์ H ตัวที่ 1 จะทำให้โปรตีนแตกตัวเป็นกรดอะมิโน สามารถเดินทางเข้าสู่ร่างกายได้ และ H ตัวที่ 2 จะทำให้เลือดกลายเป็นด่าง หมุนเวียนได้อย่างเป็นระบบ และเซลล์ฟิกชันเราหมักด้วยน้ำพลังงานทำให้เกิดกระบวนการนำพลังงานเข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของกรดอะมิโนต่างๆ มากมายที่อยู่ในเซลล์ฟิกชันมีถึง 16 ชนิด และกรดอะมิโนเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ทำให้สามารถสร้าง growth hormone แก่ร่างกายได้อย่างพอเพียง เราจึงสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีพลังหลังจากที่ได้ทดลองใช้ เราใช้น้ำพลังงานในกระบวนการผลิตเซลล์ฟิกชันเพื่อให้ร่างกายขับของเสีย ซ่อมแซม และฟื้นฟูอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และเซลล์เราใช้การผสมผสานระหว่างการบำบัดด้วยกลิ่น และพลังงานของอัญมณีนะคะ ในการผลิตมัสเซลล์ของเรา เนื่องจากพลังงานอัญมณีนี้สามารถทำให้เซลล์เม็ดเลือดของเราแตกตัว และนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายได้ทำให้เกิดการหมุนเวียนอย่างเป็นระบบทำให้เราผ่อนคลายสบาย และการบำบัดด้วยกลิ่นนั้น เรามีถึง 2 กลิ่น คือกลิ่นลาเวนเดอร์กับเปปเปอร์มินต์กลิ่นลาเวนเดอร์เนื่องจากค่าของกลิ่นลาเวนเดอร์มีค่าของพลังงานที่สูง สามารถบำบัดคนที่มีอาการเหนื่อยอ่อนล้า พักผ่อนไม่เพียงพอทำให้สามารถรู้สึกดีกระปรี้กระเปร่าสดใสได้มากขึ้นค่ะ กลิ่นเปปเปอร์มินต์มีค่าของพลังงานอยู่ในระดับกลาง จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีความกระตือรือร้นมากผิดปกติ หรือผู้ที่มีความ hyper นั่นเองค่ะ การทามัสเซลจะทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น ผ่อนคลาย สบาย เนื่องจากออกซิเจนไหลเวียนอย่างเป็นระบบค่ะ โซเฮลมีส่วนผสมส่วนใหญ่มาจากถั่งเช่านานาชนิด หรือที่เรียกว่า Cordyceps เป็นสมุนไพรจีนโบราณที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีการกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดได้เป็นอย่างดี จนได้รับฉายาว่าสมุนไพรบำบัดการอ่อนเพลีย100 ชนิดค่ะ และยังมีส่วนผสมของเห็ดอื่น ๆ อีกมากมายที่อยู่ในระดับโพลีแซคคาไรด์เช่น เห็ดแผงคอสิงโต เห็ดหลินจือ เห็ดหลินจือแดงเป็นต้นค่ะ โซเฮลเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงบำบัด รวมถึงการสร้างสมดุลโดยผ่าน 7 จุดหลักในร่างกาย หรือที่เรียกว่าจักระ ซึ่งจำแนกตามสีอย่างง่าย ๆ เหมือนสีรุ้งนะคะ คือม่วงคราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสดแดง แบ่งตามอวัยวะต่างๆ บนร่างกายของเรานี่เองค่ะ โซเบรนสีม่วงจากกระบน สารอาหารสำหรับสมอง ศูนย์รวมของระบบประสาทของร่างกาย เราต้องการประจุไฟฟ้าในการกระตุ้นเซลล์สมองให้ทำงานอย่างเป็นระบบ เพื่อกระตุ้นการหมุนเวียนเลือดในการส่งออกซิเจนไปสู่ระบบประสาททั้งหมดแก่ร่างกายของเรา สมองนั้นถ้าได้ทำงานอย่างเป็นระบบแล้ว เราจะมีความทรงจำที่ดีขึ้น ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ให้แก่สมองได้ค่ะ วิธีการรับประทานโซเบรน ควรรับประทาน 2 ครั้ง ตอนท้องว่าง เช้า และเย็น พร้อมเซลล์ฟิกชันค่ะ โซฮาร์ทสีครามน้ำเงินคือหัวใจ สารอาหารในโซฮาร์ทมีส่วนช่วยในการลดที่ไม่ให้ไขมันเกาะตัวในหลอดเลือด สามารถลดคอเลสเตอรอลในร่างกายทำให้ระบบหมุนเวียนเลือด ระหว่างหัวใจทำงานได้ดีขึ้น โซเบต้า GC สีเขียว คือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย มีสารอาหารคือเบต้ากลูแคนในการขับเคลื่อนทำให้ระบบภูมิต้านทานของร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้น คือเม็ดเลือดขาวของเราสามารถล่วงรู้ได้ว่ามีสารที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกาย และสามารถมาผลิตอาวุธ เพื่อไปฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาสู่ระบบของร่างกาย โซเบต้า GC พร้อมเป็นเกราะป้องกันโรคนานาชนิดให้กับคุณค่ะ โซไคโตส สีเหลือง คือกระเพาะอาหาร มีสารอาหารจากเส้นใยไฟเบอร์ที่ได้จากชนยนโช ช่วยในเรื่องการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ไคโตซานมีส่วนช่วยดูดซับไขมันไม่ให้ซึมเข้าสู่ร่างกาย และยังมีถั่งเช่าช่วยให้ระบบเผาผลาญอาหารของร่างกายของเราดีขึ้นทำให้สรีระของร่างกายของเราสวยงาม เพราะไขมันไม่สามารถเข้าสู่ระบบของร่างกายได้เลยค่ะ โซฮอร์โมนสีส้มสำหรับผู้ชาย สีแดงสำหรับผู้หญิง สร้างความสมดุลให้กับร่างกาย โดยกระตุ้นให้ระบบต่อมไร้ท่อของเราสร้างฮอร์โมนอย่างเป็นปกติค่ะ คนเราถ้ามีระดับฮอร์โมนที่ลดลง จะเห็นโครงสร้างของร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไป เช่นพุงโล ผมร่วง อารมณ์หงุดหงิด ผิวพรรณไม่เปล่งปลั่ง ด้วยเหตุนี้เองโซฮอร์โมนจึงสามารถขยับโครงสร้างของเราทางร่างกายและจิตใจค่ะ วิธีการรับประทานโซเฮล 1 เม็ด 2 ครั้งเช้าเย็นขณะท้องว่าง พร้อมเซลฟิกชันนะคะ ส่วนไคโตส 2 เม็ดก่อนอาหาร 3 มื้อ พร้อมเซลฟิกชันค่ะ นอกจากนั้นโซยังมีผลิตภัณฑ์อีกหนึ่งกลุ่ม คือโซไลฟ์สไตล์ได้แก่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสื้อผ้า เครื่องประดับ และยังมีดนตรีบำบัดอีกด้วยค่ะ และนี่คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจากเราโซที่มีการตรวจสอบค่าด้วยเครื่องมือจากแลบของ Science Center เพื่อรับรองมาตรฐานของสินค้าที่เราคิดค้นพัฒนามาสู่ท่าน ด้วยวิทยาการและศาสตร์ของพลังแห่งชีวิต ที่ใครก็ให้คุณไม่ได้เท่าเรา